ที่รักของหัวใจ ฉันขอมอบของขวัญแห่งความรัก และแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์แก่คุณ เพื่อประโยชน์สูงสุดในทุกรูปแบบของแผนสวรรค์บนโลก ที่รักของหัวใจอันเป็นหนึ่งเดียว ฉันนำความสว่างมาสู่พวกคุณ ฉันนำความสว่างมาสู่พวกคุณแต่ละคน ด้วยความเข้าใจของการเล่นแร่แปรธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ของหัวใจโดยรวม ของมนุษยชาติ ผ่านในดาวเมล็ดพันธุ์แห่งมนุษยชาติ ระหว่างการเดินทางแห่งการสร้างสรรค์ดั้งเดิม ที่นำหน้าอารยธรรมทั้งหมดบนโลก โคเด็กถูกแนะนำให้รู้จักกับโลก แผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์นี้ รู้จักกันในชื่อกุญแจศักดิ์สิทธิ์ มอบให้โดย All That Is แก่ทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรแห่งโลก และสำหรับทุกคนที่จะเกิดในนั้น กุญแจศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ซึ่งมีอยู่ในรูปทรงและตัวอักษรของแสง ประกอบขึ้นเป็นลายเซ็น การเล่นแร่แปรธาตุของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก เมื่อลายเซ็นนี้จุดไฟเผาในใจมนุษย์โลกแล้ว มันจะมีพลังของ All That Is ที่จะปรับพลังงานทั้งหมดอีกครั้ง เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นหนึ่งเดียวกัน รู้ว่าคุณเป็นหนึ่งในกุญแจเหล่านี้ เกิดใหม่ในร่างกายมนุษย์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อฟื้นฟูทุกสิ่งบนโลก รู้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิตที่มีดาว 144,000 ดวง พร้อมกับคนอื่นๆ คุณพกภูมิปัญญาโบราณ และความรักอันยิ่งใหญ่ไว้ในตัวคุณ รู้ว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถปลดปล่อยออกมาจากภายในหัวใจของคุณ ได้ง่ายๆ โดยยอมรับว่ามันอยู่ในตัวคุณ รู้ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของการเดินทางของคุณ ในฐานะมนุษย์ ในร่างมนุษย์ คุณกำลังสำรวจภูมิปัญญาโบราณ ที่บอกคุณว่า ทุกสิ่งอยู่ในตัวคุณ และแง่มุมอันศักดิ์สิทธิ์ของทุกสิ่ง อยู่ในหัวใจของคุณ คุณต้องรู้ว่า เมื่อทูตตัวแทน ทั้ง 144,000 คนตื่นขึ้น เพื่อบรรลุการยอมรับ ความเป็นพระเจ้า ของพวกเขาด้วยกัน และนั่นคือ แผนของพระเจ้า ผ่านการสำแดง ของกุญแจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด พวกเขาจะปลดปล่อยอาณาจักร และมิติทั้งหมดของโลก เพื่อให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดตื่นขึ้น ความเป็นพระเจ้า รู้ว่าสิ่งนี้เขียนขึ้น ในความสว่างเหนือสวรรค์ และใจกลางโลก คุณเป็นส่วนหนึ่งของแผนศักดิ์สิทธิ์นี้ คุณต้องรู้ว่า เมื่อคุณรับรู้ถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ และความศักดิ์สิทธิ์ในทุกสิ่ง ในชีวิตของคุณ กุญแจศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้รับ จะปลดปล่อย น้ำอมฤตของแสง เล่นแร่แปรธาตุและความรักของคุณ ที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ที่รัก อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกพรากไปจากสิ่งนี้ เพราะนี่คือความจริงในใจของคุณ ค้นหาธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณต่อไป และสัมผัสประสบการณ์แห่งสวรรค์ ในทุกสิ่ง อย่าปล่อยให้ภาพลวงตา ของสิ่งที่เกิดขึ้น บนระนาบแห่งกรรม ส่งผลกระทบต่อคุณ เรียนรู้ที่จะถือแสงสว่าง และความรัก เรียนรู้ ที่จะเห็นพระเจ้าในทุกสถานการณ์ รู้ว่าทุกสิ่ง ที่ปล่อยออกมาบนโลก มีไว้เพื่อประโยชน์สูงสุดของทุกคน และหลายคนต้องผ่านกระบวนการ ด้วยวิธีนี้ รู้ว่าทุกคน ที่กำลังจะจากโลกนี้ไป กำลังเคลื่อนไป สู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ในขณะที่พวกเขา แก้ไขความทรงจำ ที่ยึดพวกเขาไว้ในภาพลวงตา ของการพลัดพราก รู้ว่าเฉพาะประสบการณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเท่านั้น ที่จะปลดปล่อยคุณ จากทุกสิ่งที่คุณเชื่อ เลือกที่จะรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ รู้ว่าการดำรงอยู่ อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เป็นกุญแจสำคัญ และการมีอยู่นี้ที่คุณเป็น จะเล็ดรอดออกมาจากคุณ โดยไม่ต้องดิ้นรน หรือขัดแย้งในชีวิต หากคุณยินยอม รู้ด้วยว่าทุกคน อยู่บนเส้นทางนี้กับคุณ และเส้นทางนี้ถูกแบ่งปันโดย ทุกคนในฐานะกลุ่มระนาบโลก รู้ว่า แม้แต่คนที่ไม่รู้จักสิ่งนี้ ก็ยังต้องผ่านกระบวนการ จุติ มาเกิด ในฐานะตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเป็น รู้ว่าบางคน เลือก ที่จะบรรลุสิ่งนี้ในที่อื่น ให้เสร็จสิ้น ในกระบวนการเลื่อนระดับขึ้น ในมิติอื่น ในระบบดาวอื่นๆในสวรรค์ชั้นสูง รู้ว่าทั้งหมดนี้ อยู่ในลำดับของพระเจ้าและทุกสิ่ง ที่ตระหนักรู้แล้ว มีไว้สำหรับคุณ เพื่อที่คุณ จะได้โอบรับมันด้วยความรัก และแสงสว่างของคุณ ยอมรับว่า เป็นมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง รู้ว่าการตัดสินความคิด และความรู้สึกอื่นๆทั้งหมด เป็นเพียงภาพลวงตา และเป็นเพียงความทรงจำ ของการพลัดพราก จากแหล่งที่มาของคุณ รู้ว่านี่คือ การขึ้นสู่แสงของพระเจ้า เทพธิดาของคุณ และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ขึ้นไปกับคุณ สู่เวทีแห่งจิตสำนึก ที่สูงขึ้น ผ่านเส้นทาง ที่แม่มอบให้กับคนแต่ละคน รู้ว่าถึงเวลาแล้วสำหรับคุณ ที่จะสำรวจภายในตัวคุณ ถึงความเป็นพระเจ้าของการมีอยู่ของคุณ เช่นเดียวกับการค้นหาตัวตน ที่แท้จริงในตัวคุณ รู้ว่าถ้านี่คือ คำอธิษฐานของคุณ คำอธิษฐานนั้นจะมาหาคุณ ตามลำดับสวรรค์สำหรับคุณ รู้ว่าถ้าคุณจดจ่อกับมัน การเดินทาง และประสบการณ์นี้ จะใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น รู้ว่าถ้านี่คือ ความปรารถนาของคุณ มันจะแสดงออกได้อย่างง่ายดาย และสง่างาม ในช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้คุณได้สัมผัส กับทุกสิ่งที่เป็น ข้าพเจ้าขออวยพร ให้ทุกท่าน และขอขอบคุณสำหรับของประทานอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ในกระบวนการเลื่อนระดับนี้ ฉันขอให้คุณทุกคน ได้รับความช่วยเหลือ จากสวรรค์ทุกวัน หากคุณต้องการ ให้อนุญาตสำหรับสิ่งนี้ แล้วฉันจะมาหาคุณ เพื่อช่วยอัปเดต ประสบการณ์ของคุณ ในฐานะ สิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์บนโลก รู้ว่าผ่านเส้นทางนี้ ความสะอาด ความชัดเจน เป็นที่ประจักษ์ คุณแต่ละคน ต้องตัดสินใจ ล้างม่านพราง แห่งภาพลวงตา ของการมีอยู่ ของความคิด หัวใจ และจิตวิญญาณของคุณ เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ความเป็นจริงภายนอกทั้งหมดของคุณ จะเริ่มชัดขึ้น ตามที่จะเกิดขึ้น กับภายในของคุณ รู้ว่าความเป็นจริงทั้งหมดของคุณ เป็นภาพสะท้อนของความเป็นจริงภายในของคุณ เช่นเดียวกับความเป็นจริงโดยรวมของมนุษยชาติทั้งหมด เป็นภาพสะท้อนของความรู้ส่วนรวมภายในของคุณ รู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก และที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั้น ถูกสร้างขึ้นร่วมกัน โดยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก รู้ว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดตัดสินใจ ที่จะเปิดภายในสู่ความสงบสันติจะปรากฏบนโลก รู้ว่าในเวลานี้ต้องใช้เพียง 144,000 คน ที่เลือกที่จะทำเช่นนั้นเท่านั้น จึงจะปรากฏในทันที รู้ว่านี่คือกฎแห่งสวรรค์ และทุกคนสามารถสร้างได้ ถึงเวลาแล้วที่สิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก จะมารวมตัวกัน และมอบความภาคภูมิใจในตนเอง ของขวัญและความหลงใหลในการสร้างระนาบโลก ที่ตระหนักรู้ว่าไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิตใดๆ ที่สร้างสิ่งนี้ได้ มันสามารถสร้างขึ้นได้โดยกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับจิตวิญญาณของคุณ จิตวิญญาณของคุณและพลังที่อยู่ภายในตัวคุณ รู้ว่านั่นคือคุณ และทุกคนที่รู้ คุณสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับกุญแจศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมโยงทุกคนเข้ากับสิ่งนี้ รู้ว่าคุณสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับความสามารถในการเชื่อมต่อทั้งหมดนี้ เราขอให้คุณแต่ละคนสร้างสายใยแห่งแสงที่มีชีวิต ซึ่งขยายไปถึง 144,000 เพื่อจุดประสงค์นี้ เราขอให้คุณแต่ละคนสร้างการเชื่อมต่อทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และจิตวิญญาณร่วมกัน ตลอดกระบวนการศักดิ์สิทธิ์นี้ เพื่อสร้างกลุ่มแสง และยึดครอบครัวแห่งแสงสว่างบนโลก เราร้องเรียก เราวิงวอน ให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมด ยึดเหนี่ยวครอบครัวแห่งแสงสว่างบนโลก เพื่อการให้อภัยสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สำหรับการละลายของการสร้างเชิงลบทั้งหมด ของมนุษยชาติ เพื่อฟื้นฟูกริดทั้งหมดในมิติโลก เราขอเรียกร้องให้พวกคุณแต่ละคน สร้างเครือข่ายของแสง กับคนอื่นๆทั้งหมด เชื่อมกันและกัน เราขอให้คุณแต่ละคน เปิดใจให้กันและกัน และรู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่คุณทำ แต่สิ่งที่สะท้อนกับคุณ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงของชีวิตบนโลก เราขอให้คุณแต่ละคนทำลายอุปสรรคกับผู้อื่น ในทุกแง่มุมของชีวิต ขอให้คุณแต่ละคนเปิดใจให้กับองค์กรอื่นๆ ที่มีแนวทางที่แตกต่างจากคุณ ทำงานร่วมกับแสงสว่าง เราขอให้ทุกท่านมารวมกัน ในห้วงของหัวใจ เปิดใจให้กว้าง และตระหนักว่า เพียงผ่านสิ่งนี้ คุณก็จะสร้างการเชื่อมต่อระดับโลก ของพลังศักดิ์สิทธิ์ ความรักและแสงสว่าง ที่สามารถสร้างได้ทันที ว่าทุกสิ่งกลับคืนสู่ดินแดนโลก รู้ว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณแต่ละคน ที่จะรับรู้ว่า แม้สิ่งที่คุณทำ พูด รู้สึก และคิด เกี่ยวกับแสงแห่งชีวิต ที่ปรากฏขึ้น ผ่านทุกสิ่งที่คุณทำ มันสามารถขยาย และกีดขวางชีวิตอื่น จากจิตใจของคุณ และจากความคิดของผู้อื่น เราขอให้คุณก้าวข้ามความกลัวภายใน ที่คนอื่นไม่ได้มาจากแสงสว่าง ที่คุณรู้สึกพอใจ เราขอให้คุณปลดปล่อย การตัดสินอย่างจริงใจ และยอมรับพระเจ้าในทุกสิ่ง เพื่อเชื่อมต่อและสร้างเครือข่ายตัวแทนสายรุ้งแห่งความรักและสันติ 144,000 คน เราสื่อสารถึงคุณตอนนี้ และขอให้คุณผ่านลายเซ็นจิตวิญญาณของคุณ เพื่ออาสาสำหรับกระบวนการศักดิ์สิทธิ์นี้ ในการยอมรับทั้งหมดนี้ เพื่อให้ครอบครัวแห่งแสงสว่างถูกทอดสมอผ่านคุณ ในฐานะจิตสำนึกกลุ่ม และผ่านสิ่งนี้ ผ่านแสงสว่างบนโลก จะถาวรพร้อมกัน ผ่านระนาบกายภาพ และอีเทอร์อันเป็นที่รัก รู้ว่าในอนาคตข้างหน้ากลุ่มนี้ จะต้องแสดงโครงการ และรูปแบบของรัฐบาลใหม่ รู้ว่า 144,000 เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งนี้ และเราเรียกหาคุณตอนนี้ เราถามคุณว่ามันจะเป็นอย่างไรอย่างหนึ่งหรือไม่ หากคุณเห็นด้วย เราขอให้คุณออกกฤษฎีกาต่อไปนี้ เพื่อให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแสงสว่างและความรักของนักรบสายรุ้งแห่งสันติภาพและความรัก ที่รักของหัวใจ ฉันขอมอบของขวัญแห่งความรัก และแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์แก่คุณ เพื่อประโยชน์สูงสุดในทุกรูปแบบของแผนสวรรค์บนโลก ฉันยอมรับและซาบซึ้งอย่างจริงใจ ที่ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของแสงสีรุ้งที่มีชีวิต และตอนนี้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับพี่น้องของฉัน ในแสงสีรุ้งแห่งความรัก เพื่อสร้างจิตสำนึกของกลุ่มรูปแบบใหม่บนโลก ฉันยอมรับบทบาทของฉัน ในฐานะทูตแห่งสันติภาพและความรัก ตัดสินใจเข้าร่วมกับคนอื่นๆ ที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ในตอนนี้ ข้าพเจ้ารับทราบ ถึงความเป็นพระเจ้าในคนอื่นๆทั้งหมด ที่สื่อสารในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน ที่ข้าพเจ้ายอมรับความเป็นพระเจ้า ในคนอื่นๆทั้งหมด ที่เลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้น ฉันเป็นหนึ่ง ในการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษยชาติ ผู้ดูแลจิตวิญญาณของโลก และตอนนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณ สำหรับทุกสิ่ง ที่เข้ามาช่วยฉัน ให้ประจักษ์ ถึงการเดินทางแห่งแสงใหม่ บนโลก ที่มีชีวิต ฉันเสนอตัวเองให้เป็นหนึ่ง ในผู้ที่นำไปสู่ การแสดงออกใหม่ ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ และฉันขอขอบคุณ All That Is สำหรับความช่วยเหลือ จากสวรรค์ทั้งหมดของพวกเขา เมื่อท่านกล่าวเช่นนี้ ท่านทราบแล้วว่าการมีอยู่ของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เริ่มรวมตัวกับท่าน ผ่านทางท่าน และจากภายใน รู้ว่านี่คือ การดำรงอยู่อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ที่หลายคนเรียกตัวเองว่า ตัวตนที่สูงส่งกว่า ซึ่งคุณต้องมาจุติ และกลายเป็นระนาบโลก ผ่านความช่วยเหลือจากสวรรค์ ของครอบครัวแห่งแสงสว่าง ที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งช่วยคุณจากสวรรค์ รู้ว่าครอบครัวแห่งแสงสว่าง กำลังเติบโตบนโลก และด้วยพระราชกฤษฎีกาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ คุณจะได้สร้างการเชื่อมโยง ที่มีพลังมีชีวิต กับ Lightworker และทูตคนอื่นๆที่ตัดสินใจเข้าร่วม ในการสำแดงนี้ เราขอขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น และสนับสนุนคุณในทุกวิถีทาง ที่ทำได้ คุณที่รักของเรา